ว่าที่เนาะเขา
อ่า
เขา
congrats อีกรอบหนึ่งเออ
ว่าที่แล้วว่าที่เจ้าบ่าวแล้วค่ะยังไงคะ
ขอบคุณครับ
เออเล่าเล่า moment ให้ฟังหน่อยในวันที่วันนั้นตัดสินใจแบบ
โอ้โฮ
ย้อนย้อนไปหน่อย
ย้อนไปหน่อย เอ่อ เอ่อ ก็ตื่นเต้นนะวันนั้นน่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ก็อย่างที่เคยให้ ให้สัมภาษณ์หรือว่า หรือว่าได้ออกสื่อไปบ้างแล้วอะนะ ก็ตื่นเต้นมากๆจนทำอะไรไม่ถูกอะ จน จนถึงตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ถูกว่า ว่าเราควรทำอะไรต่อหรือยังไง เพราะว่าตอนนี้เราก็แบบแยกย้ายกันถ่ายละครทั้งสองคนทั้งสอง สองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ตอน ตอนนี้เรามีความสุขมาก และหลังจากวันนั้นเราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อืม
โมเมนต์เป็นยังไง moment ตอนนั้น
มันเป็น เขาเรียก ผมบอกไม่ถูกเลยอะ ผม โมเมนต์ตอนนั้นคือมัน มันเงียบนะ คือแบบเงียบแล้วก็เรารู้สึกกัน ตอนนั้นใน ใน ในกลุ่มคนที่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ก็แปลกใจเหมือนกัน มันจะเป็นโมเมนต์ที่แบบเงียบมากๆอะ จนคือเราร้องไห้กันแหละ ร้องไห้แล้วก็พอ พอผละออกมาจากกัน เราก็เห็นทุกคนที่อยู่ที่นั่นมันก็ เออ ร้องไห้แล้วก็แบบรู้สึกว่า เอ่อ ถึงเวลาแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงดีดีใจไหมเพราะว่าวันสำคัญของเราเพื่อนๆก็แบบโอ้โหอยู่กันอยู่ด้วยเยอะเลย
ดีใจมากครับผม ดีใจมากๆ แล้วก็เราก็ ก็เสียใจที่พี่กี้กับพี่ป๊อกเขาตามไปไม่ได้ด้วย ด้วยนั่นนะครับ
เออ
ก็
เออ
ก็จริงๆก็เป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้ว แล้วก็นัดตระเตรียมกับเพื่อนๆที่สามารถจะไปได้อยู่แล้วครับผม อืม
เออ
เห็นบอกวางแผนไว้วางแผนไว้นานมากเลยกว่าจะแบบกลัวแผนแตก
นานมาก นานมาก แต่ว่าก็บอกใครมากไม่ได้ เพราะว่าน้องเขาแบบเซนส์เขาแรงอ่ะนึกออกไหม
เออ
เซนส์เขาแรง แล้วยิ่ง แล้วยิ่ง แล้วยิ่งด้วย ด้วยในช่วงนั้นที่แบบมีแต่คนถามว่าแบบเมื่อไหร่ เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบพยายามเงียบที่สุด แล้วก็ให้คนรู้น้อยที่สุด จน จน จนบอกเพื่อนที่สนิทจริงๆ แล้วก็ค่อยๆกระจายกันพอบอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ตอนที่ขอแต่งงานบอกอะไรเขาบ้างคะ ตอนบอกอะไรเขาบ้าง
ไม่ได้บอกอะไรเลยครับ บอกสั้นมาก ก็อย่าง ก็อย่างที่ได้เห็นไปก็คือพูดแค่ว่า เอ่อ มันไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมเท่านี้อีกแล้ว ผมว่าผมในจากใจอะนะ ผมว่าเราพร้อมแล้วล่ะ ด้วย ด้วยเรื่องวุฒิภาวะ ด้วยเรื่องการงาน ด้วยเรื่อง เอ่อ การคุยกันถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ได้ปรึกษากันมาระดับหนึ่งแล้ว
อืมอืมอืมคุณคุณรู้ไหมคุณหมากแบบคิมเขาก็ไปแบบไปไปขิงเพื่อนด้วยนะเขามีไปขิงมากกี้
พิมพ์ว่า
เออ
ด้วยบอกว่าแบบแหวนฉันเมโตมาเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ ไม่หรอก ไม่หรอก จากที่ดูในรูปมัน มันก็อย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นแหละ เราก็ เราก็ตั้งใจเตรียมไว้ให้
เออ
เพื่อ เพื่อโอกาสพิเศษ
อ่าอ่
อันนี้แหละครับ
เห็นบอกว่าหมากคุยกับเจ้าของร้านเองเลยเรื่องแหวน
า
ใช่ใช่
ดีไซน์ detail
ใช่ครับ
กันลงรายละเอียดเยอะ
ก็ ก็ช่วยกันปรึกษานี่แหละ ช่วยกัน แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือเรา มันก็มีอยู่สองวงอะเนาะวงนี้ก็เอาไปที่นู่น
อืม
แล้วก็ของจริงก็อยู่เก็บไว้ที่บ้าน
อ่า สำหรับตอนนี้ณวันนี้คือได้ได้เลิกหรือได้อะไรแล้ว
แผนแผน
เอ่อจริงๆแล้วก็คุยกับอาจารย์แล้วครับแล้วก็แล้วก็ก็ได้เป็นปีหน้า
อืม
ปีหน้าเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือละครสองเรื่องทั้งสองคนเลยก็กำลังเร่งๆถ่ายกันอยู่ครับอืม
ต้นปีหน้าเลยไหมคะ
ต้นปีไหม
เออจะรับต้นปีเลยไหมหรือว่า
ต้นกลางปลายคะ
กะกะว่าจะเป็นเป็นปลายครับเป็นปลาย
ระบุระบุวันให้มา
อ่าตีมเติมมีแอบแอบคิดในใจหรือยัง
ใช่ใช่ใช่ ยังคิดยังเถียงกันอยู่เลย <laughs> ยังเถียงกันด้วยเรื่องสถานที่อะไรอยู่เลยครับเออเออ
<laughs> เออ
อยากได้แบบ
แต่เรา
เออ
ไหนกันนะ
สุดท้ายเราก็ต้องยอมเขาเนาะหรือว่า
ใจคิมไหมคะ
แน่นอน
<laughs> เอาแล้วเหรอ
ไม่ต้องถามเลย ก็คือก็ต้องแล้วแต่เขาเลยอยากได้ที่ไหนให้เขาก็แหละเลือกแต่แต่ว่าเราก็เอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็แสดงความคิดเห็น
เออ
เออเอาความเห็นได้แต่เขาเป็นคนจิ้ม
ได้ เออแต่เขาเป็นคนเลือก
เออ
อันนี้อันนี้กลัวหรือเกรงใจคะ
เราเกรงใจครับเกรงใจเกรงใจ
เออ
อันนี้คือซ้อมเหรอคะ
เขาสมาคม
เข้าสมาคม
เขาแล้ว
คนเกรงใจ
อ่า
จริงๆเข้าตั้งนานแล้วนะ
<laughs>
ครับอืม
อ่ะทีมงานจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ไหมคะหรือว่าเราอยากได้อบอุ่นหรือยังไงเอ่ย
มันมัน
เอ่ออย่างที่ทุกคนรู้กันตอนนี้ก็คือก็คือด้วยด้วยเรื่องสถานการณ์ตอนนี้เนาะเราก็พยายามเอาคนที่เรา เอ่อเคารพรู้จักสนิทจริงๆมามามาอยู่ด้วยกันในในจังหวะนั้นเท่านั้นเองอืมก็ก็แต่ว่าก็ยังยังเขาเรียกว่าอะไรยัง list ชื่อกันอยู่เลยครับผมอืม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตั้งแต่เป็นจากเป็นแฟนจะข้ามมาเป็นสามีภรรยา
เหมือนเดิมเลย <laughs> เราเราเราไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะว่าเราเราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแล้วเราก็อยู่กันแบบนี้ตั้งนานแล้วเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องปรับอะไรทุกวันนี้มันคือดีมากๆแล้วผมว่าแล้วก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่างคนต่างรู้หน้าที่ตัวเองว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
อ่า อ่ะอย่าง อ่ะอย่างคิมให้สัมภาษณ์ว่าไม่พร้อมมีลูกเพราะว่ากลัวแย่งความรักจากเรา
โอ้โหพูดซะ
นะ
พูดซะ เราก็มีความรักให้คุณเหมือนเดิม มันไม่มีหมดหรอกนึกออกป่ะเออมันไม่มีหมดหรอกจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่ว่าเรื่อง เรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ถ้ามันจะมีเมื่อไหร่ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของเขาอยู่แล้ว
เออ
แต่ใจเราใจเราคือคืออยากมีอยากมีน้องอยู่แล้ว
แต่เราอยากมีลูกไหมคะ
ความตั้งใจ
ขอเที่ยวก่อนได้ไหมขอเที่ยวก่อนขอขอใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ฮันนีมูน
อ่า
<laughs> วันนี้พูดถึงฮันนีมูนแล้วดูสิ
เออ
มองมอง
นั่นแหละก็ก็
มองแผนไงมองแผน
ไปไกลแล้วนะ
เออ plan plan ใช่เราก็อยากไปเที่ยวให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วแล้วถึงเวลา
มอง แผน อืม
ตอนนั้นมันก็คงจะ
คือพร้อม
แต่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 เราอยากจะมี
อืม มีมีมีคงคงอยากมีใช่ใช่
ต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาเนาะ
อ่ะคุณมาเออ
ฮะ
ต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาเนาะอย่าง
<laughs> เขาก็อยากมีเขาก็อยากมีใช่ครับ
เออเราแสดงว่าเราเหลือเราต้องสร้างความมั่นใจให้เขาว่าฉันจะรักเธอตลอดไป
โอ้โห <laughs> มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจอยู่แล้วเราเราเราก็เราก็บอกเขาอยู่แล้วใช่
ชั่นแล้วนะ
เออเอามาบอกว่าเรือนหอตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
ครับใช่ครับ ยังไม่เสร็จ
นั้นไง
ยังไม่เสร็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราที่เราตั้งใจว่า
ฉันนึกว่าทั่ว
ช่วงเวลาเนี้ยที่อย่างที่บอกก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ก็เรากำลังกำลังทำสร้างเรือนหอด้วยกัน
อืม
นะฮะก็ยังไม่เสร็จน่าจะเสร็จแบบปลายปี
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่หมาก
ตอนนี้ได้ สี่สิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เกือบเกือบไปครึ่งแล้วเนาะ
เป็นยังไงบ้างเห็นมันเป็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นไงบ้างเรือนหอ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าหลังนี้คือเราเราเริ่มวาดมันกับมือเราทั้งคู่เองอะไรอย่างเงี้ยว่าห้องไหนเป็นเราใช้ทำอะไร เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้มันคือเป็นแบบเป็นของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ห้าสิบล้านจริงไหมคะ
มีมี
วางงบไว้
ฮะ
ห้าสิบ
วางงบไว้เท่าไหร่เอ่ย
ยังบอกไม่ได้จริงๆอืม
มันทะลุหรือยังคะ
อุ้ยมันห้าสิบล้านเลย
เดี๋ยวรอดูดีกว่า ผมรอ
อุ้ยนะ
ให้รอดูดีกว่าแล้วให้ให้ให้กะกันเองดีกว่า
ตกลงมันห้าเออ ตกลงมันห้าสิบจริงไหมไม่บอก
ไม่
ถึงหรือเลยถึงหรือเลยหรืออยู่
มันจะได้พาดหัวเรื่องแรงๆไหม
จริงเหรอ
พาดเออเรื่องของห้าสิบล้านลงมันเวอร์
เราจะบอกยังไงอ่ะเราไม่อยากพูดให้ให้คนไปดูเรื่องราคา
ร้อยล้านเลยเหรอคุณ
เราอยากให้เออดูอันนั้นก็พอแล้ว
อ่า เออแต่อยู่ที่แบบเออเราเราทำแล้วเราชอบตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
มีมีวาดวาดรูปห้องลูกหรือยังคะ
ใช่มีมีแล้ว
เฮ้ยมีอยู่เหมือนกัน
คือแบ่งแบ่งสัดส่วนแล้วเนาะ
แบ่งสัดส่วนแล้ว
อ๋อ
สี่ห้องนอนสี่ห้องนอน
สี่ห้อง มีลูกสองคนเหรอคะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้เอ๊ะ
อันนี้แพลนไว้ก่อน
เออใช่ก็สร้างสร้างเผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
หลายตัว
ใช่
เออโอเค
อืม